หลังจาก Frozen ภาค สอง หรือ Frozen ผจญภัยแดนคำสาปราชินีหิมะ ได้เข้าฉายในปี สองพันสิบเก้า แล้วก็ไม่ได้มีทีท่าว่าจะมีภาค สาม ต่อ ในตอนนี้ disney ก็ได้ออกมาเปิดเผยแล้วครับว่ากำลังพัฒนาโปรเจกต์ Frozen ภาค สาม อยู่ครับ
Subscribe!
สวัสดีครับ ผม mr.plotter พ่อมดน้อยที่จะมาพูดคุยและแบ่งปันเรื่องราวสนุกให้กับทุกๆคนนะครับ และในวันนี้เรื่องราวสนุกที่ผมจะมาพูดคุยกับทุกคนก็คือเรื่อง Frozen ภาค สาม ที่ทาง disney ได้ออกมาเปิดเผยแล้วครับว่ากำลังวางแผนการสร้างอยู่ครับในการประชุมรายงานผลประกอบการครั้งล่าสุดเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ซี อี โอ คนปัจจุบันของ disney ก็ได้ออกมาให้ข้อมูลถึงโปรเจกต์ต่างๆที่กำลังวางแผนการสร้างนั่นก็คือ Toy Story ภาค ห้า Zootopia ภาค สอง และ Frozen ภาค สาม ครับ การที่ disney ได้วางแผนสร้าง Toy Story ภาค ห้า Zootopia ภาค สอง และ Frozen ภาค สาม นับว่าเป็นสัญญาณสำคัญที่แสดงให้เห็นถึงการปรับเปลี่ยนแนวทางการทำภาพยนตร์แอนิเมชันที่หันกลับมาให้ความสำคัญกับภาพยนตร์แอนิเมชันที่เป็นเอกลักษณ์ของทาง disney มากกว่าการไปสร้างแอนิเมชันเรื่องใหม่ๆ อย่างที่เคยพยายามทำในช่วงสองปีที่ผ่านมา ซึ่งผลที่ออกมาก็ได้แสดงให้เห็นแล้วครับว่าไม่ work ครับในช่วงสองปีที่ผ่านมา disney ได้พยายามสร้างภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่องใหม่ๆ เช่น Encanto Lightyear Strange World แต่ผลที่ออกมาก็คือ ภาพยนตร์แอนิเมชันเหล่านี้ไม่ประสบผลสำเร็จตามที่คาดหวังเอาไว้ครับ ไม่สามารถสร้างกระแสให้เป็นที่นิยมในวงกว้างได้เหมือนอย่างที่เคยทำในอดีต บางเรื่องทำรายได้เพียงพอเท่าทุนหรือกำไรเพียงเล็กน้อย แต่บางเรื่องก็ขาดทุนอย่างคาดไม่ถึง ตัวอย่างที่เห็นได้อย่างชัดเจนก็คือ ภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่อง Lightyear ที่เข้าฉายเมื่อปีที่แล้ว ซึ่งทาง disney คาดหวังไว้สูงครับว่าจะเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันยอดเยี่ยมประจำปีที่ประสบผลสำเร็จ แต่ผลที่ออกมากลับไม่เป็นไปตามนั้นครับ Lightyear สามารถทำรายได้ไปได้แค่ สองร้อยยี่สิบหก ล้านเหรียญ จากทุนสร้าง สองร้อย ล้านเหรียญ กลายเป็นภาพยนตร์แอนิเมชันที่ประสบความล้มเหลวอย่างไม่น่าเชื่อครับ จากการที่ไม่ประสบผลสำเร็จในการสร้างภาพยนตร์แอนิเมชันในช่วง สอง ปีที่ผ่านมา จึงส่งผลให้ทาง disney ต้องกลับมาพิจารณาทบทวนแนวทางการสร้างภาพยนตร์แอนิเมชันของตนเองใหม่อีกครั้ง โดยมุ่งเน้นไปที่ความแน่นอนและความปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ซึ่งนั่นก็คือการนำภาพยนตร์แอนิเมชันที่ประสบผลสำเร็จและเป็นเอกลักษณ์ของ disney จริงๆ อย่าง Toy Story Zootopia และ Frozen มาทำภาคต่อครับ รวมไปถึงการสร้างภาพยนตร์ฉบับ live action ที่ดัดแปลงมาจากการ์ตูนที่เคยโด่งดังในอดีตของตนเอง ซึ่งมีชื่อเสียงและฐานแฟนคลับเป็นตัวการันตีความสำเร็จของตนเองอยู่แล้วนั่นเองครับและนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของ Frozen ภาค สาม ที่ผมได้นำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้นะครับ แล้วทุกคนล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไร รู้สึกตื่นเต้นกันหรือไม่ ที่จะได้ดู Frozen ภาค สาม หรือว่าภาพยนตร์แอนิเมชันในดวงใจเรื่องอื่นๆ อย่าง Toy Story และ Zootopia ถ้าใช่ก็มากดไลค์คลิปนี้แทนคำตอบกันได้เลยนะครับสุดท้ายก็อย่าลืมโบกเมาส์กายสิทธิ์ของคุณมาที่ปุ่มติดตามช่องของผมกันไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆที่ผมจะนำมาพูดคุยกับทุกๆคนในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ผมพ่อมดน้อยพลอตเตอร์ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนและขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย